สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของการ ดูแลนะคะ อ้อยคั้นน้ำนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะ จะเป็นอ้อยคั้นน้ำ พันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะคะ ตอนนี้พี่นาก็กลับจากทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังใช้น้ำส้มควันไม้นะคะน้ำส้มควันไม้ นะคะ ที่ได้จากการเผาถ่านนะคะ มาใช้พ่นนะคะ ตามใบลำต้นยอดนะคะ เพื่อที่จะ เป็นตัวช่วยในการไล่พวก แมลงนะคะหนอนผีเสื้อนะคะ พวกหนอนนะคะ เพราะว่าอ้อยของเรานะคะ เราจะไม่ได้ใช้พวก ยาฆ่าแมลงนะคะ พวกสารน็อก หนอนกระทู้หรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ เป็นตัวกระจัดแมลงไม่ให้มารบกวน อ้อยคั้นน้ำนะคะ ของเราจะใช้พวก น้ำส้มควันไม้นะคะเลยนะคะ ใช้ได้ดีนะคะ ตอนนี้พี่นากำลังพ่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ แปลงนี้เราก็เป็นปลูกไว้อยู่หน้าคอกแพะนะคะ เรื่องอ้อยคั้นน้ำนะคะ ตัวนี้เราจะก็คือ ของส้มจะไม่ใช้พวกสารแมลงเนาะ คือเรากลัวพวก สารตกค้างนะคะ การตกค้างสารตกค้าง จาก สารการตกค้างของสารเคมีนะคะ ส้มก็เลยจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ไปนะคะ ถึงแม้ว่าโฆษณาเขาจะบอกว่ามันแบบให้ประสิทธิภาพดีเนาะหลายๆอย่างเนาะ เขาสิขายสารเคมีให้เราเขาก็ต้องเว้าดีแหละ แต่เวลาเขาเอามาใส่ในตี้นะคะ ปัญหามันไม่ได้อยู่กับ คนใช้สารเคมีนะคะ ปัญหามันอยู่กับ คนกินผลิตภัณฑ์จากเฮานะคะ เราก็เลยต้องเหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะ ในเรื่องการปลูกพืชทุกชนิดนะคะ ที่ใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ สำหรับเป็นผลิตภัณฑ์ให้คนรับประทานนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักก็คือเรื่องสารเคมีนะคะ เพราะว่าการ ใช้สารเคมีเนี่ย ถ้ามีสารตกค้างนะคะ มันมีผลกระทบ ต่อลูกค้าของเราแล้วกับตัวเราด้วยนะ เพราะเราเป็นคนกินนะคะ เจ้าของก็กินนะคะ ลูกค้าก็กินอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องกลับมาคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง ให้เรา ห่างจากพวกเนี้ยนะคะ เราก็เลยต้องหาวิธีนะคะ ศึกษานะคะ อย่างตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่นะ พ่นนะคะ น้ำส้มควันไม้อีกแปลงหนึ่งในคอกเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ พี่นาก็พ่นใส่ตัวเมอริชาร์ดนะคะ ฉีดพ่นตามใบนะคะ แมลงหนอนนะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักมากๆนะคะ เพราะเวลาเราปอกอ้อยไปนะคะ มันก็จะมีพวก มีหนอนนะคะหนอนที่เจาะอยู่กับต้นนะคะ ก็ต้องตัดส่วนนั้นทิ้งไปนะคะ พวกหนอนมันจะทำให้ ผลผลิตของเราเนี่ยลดลงนะคะจำเป็นอย่างมากที่เราต้องดูแลนะคะ แต่เราจะดูแลยังไงนะคะ ให้ชีวิตเรา ปลอดจากสารเคมีให้ได้มากที่สุดนะคะ น้ำส้มควันไม้ถือว่าตอบโจทย์มากนะคะสำหรับ การปลูกอ้อยคั้นน้ำนะคะ ถ้าหลายๆท่านที่เป็นเหมือนกับ ปราชญ์ชาวบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่า ตาม YouTube นะคะ วารสารนะคะ สารคดีนะคะ เขาก็จะบอกไว้นะคะว่า น้ำส้มควันไม้มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ทั้งในเรื่องของการดับกลิ่นนะคะ ในเรื่องของการบำรุง พืชนะคะ บำรุงในส่วนหลายๆอย่างนะคะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ นอกจากเราจะได้ถ่านจากต้นไม้แล้วนะคะ การเผาถ่านยังทำให้เราได้น้ำส้มควันไม้นะคะ ที่มีประโยชน์มากนะคะ ในด้านของการทำเกษตรนะคะ ของเกษตรกรนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็ใช้เหมือนกันนะคะ หลายคนบอกว่าน้องส้มมันใช้ได้ไหมมันใช้ มันไล่ได้บ่อย่างเงี้ยนะ จากการที่เราทำแบบนี้นะคะ ไล่ได้นะคะท่านผู้ชม น้ำส้มควันไม้กับการไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ไม่ให้มารบกวน อ้อยนะคะ หรือพืชของเรานะคะ ใช้ได้ดีทีเดียวนะคะ นี่เป็น อ้อยของเราแต่ละกอนะคะ ตัวนี้พี่นาเขาจะใช้ยูเรียนะคะ ในการเร่ง ลำต้นเร่ง การ เร่งลำต้นเร่งใบนะคะ ก็จะเป็นยูเรีย แต่ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่ยูเรียไปแล้วไม่ใส่น้ำไม่ได้นะคะ ต้องใส่ยูเรียแล้วก็ให้น้ำตามด้วยไม่งั้นมันจะตายนะคะ แต่ใส่ไม่เยอะนะคะนี่ จะเป็นอ้อยคั้นน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า อ้อยคั้นน้ำนะคะ ที่เป็นต้นพันธุ์นะคะ ให้กับลูกค้าเนี่ย เรามีหนอนไหมนะคะเนาะ การสั่งอ้อยคั้นน้ำนะคะ สิ่งที่ ผู้ซื้อนะคะ ควรตระหนักนะคะก็คือ1อย่าสั่งอย่าเอาเขาเรียกอะไรล่ะ อ้อยคั้นน้ำเนี่ยอย่าเอาตัวที่มันเป็นแมลงนะคะเป็นหนอนนะคะไปปลูกนะคะเพราะว่าพวกนี้มันจะมีไข่นะคะมันจะมีการวางไข่อยู่ในท่อนพันธุ์อยู่แล้วนะคะถ้าเราเอาไปปลูกนะคะพวกนี้มันจะ ไปเกิดการแพร่นะคะของพวกหนอนผีเสื้อนะคะหนอนผีเสื้อหนอนกระทู้ที่มันกินยอดกินอะไรเนี่ยมันจะไปแพร่นะคะ ดังนั้นเราต้องดูนะคะอันนี้ส้มพามาดูทีละกอเลยว่ามันมีหนอนเจาะไหมนะคะ แต่ก่อนเนี่ยก็คือ มันจะมีหนอนนะคะเราเห็นว่า อ้อยคั้นน้ำของเราเนี่ยมันมีหนอน ตอนเล็กๆเหมือนมันมีหนอนมาเจาะยอดนะคะเราก็เลยใช้ตัวน้ำส้มควันไม้นะคะมาฉีดพ่นนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็คือมันไม่มีนะคะไม่มีพวก หนอนผีเสื้อเลยนะคะอันนี้ส้มพามาไล่ดู แต่ละกอเลยนะคะว่ามีไหมนะคะเนี่ย ปลอดนะคะปลอด คนกินสบายใจนะคะสำหรับน้ำส้มควันไม้นะคะ บะมี่นี่นะคะ ลูกของสุพรรณบุรี50นี่จะเยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะ เราก็เลยต้องรดน้ำมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าลูกเขาเกิดมาเยอะนะคะพอเกิดมาเยอะเนี่ย น้ำเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะสำหรับการปลูกอ้อยนะคะบางคนไม่ได้รดน้ำนะคะแต่ของส้มนี้คือรดน้ำประจำนะคะ นี่นะคะ ถ้าเขามาเบิงนะคะพืชเศรษฐกิจอีก ตัวหนึ่งนะคะที่หลายๆคน ถือได้ว่าเป็นอาชีพนะคะในครัวเรือนไปแล้วนะคะ อาชีพการรีดหีบน้ำอ้อยรีดอ้อยนะพี่น้องเบิ่งตาเด้อนี่นะคะ ทำไมส้มถึงบอกว่ามันต้องเป็น อ้อย ที่อายุไม่เกิน8 เดือนนะคะ นี่ให้ดูตาของเขานะคะเพราะว่าถ้ามันอายุมากกว่านั้นส้มมีความรู้สึกว่าตามันบ่มีไหมตามันเสีย เนี่ย8 เดือนนี่ตากำลังงามนะคะ ตางามๆเลยนะคะเนี่ย นะคะ อ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำอีกอาชีพหนึ่งที่เราทำอยู่ณขณะนี้นะคะ เห็นแต่ว่าสมสิบ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะ พอดี ภารกิจนะคะ เนื่องจากน้องแชมป์นะคะไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะเราก็เลยต้องเอาเวลามาอยู่กับเขาหน่อยนะคะ ส่วนการบ้านเยอะมากนะคะ วันนี้เขาก็อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยได้มีเวลามาอัดคลิปนะคะแลกเปลี่ยนกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ พามาดูตาเลยนะคะตาอ้อยคั้นน้ำ นะกำลังพ่น พี่นันใช้เท่าไหร่น้ำอ้อยคั้นน้ำต่อหนึ่งถังเนี่ย
ประมาณ 3-4 ช้อน
3-4 ช้อน
ต่อน้ำ20 ลิตร
ต่อน้ำ20 ลิตร 3-4 ช้อนนะคะ ต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ
ให้เขาเข้มหน่อยก็จะได้กลิ่นน้ำส้มควันไม้ มากเลยตอนนี้
ขนาดสมอัดคลิปสมยังได้กินเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูแพะกับตะจวงก่อนนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวส้มลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ หวังว่าคลิปที่เรานำเสนอนะคะ จะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ ตอนนี้ก็ข้าราชการนะคะ หรือคนที่มีงานประจำนะคะ ก็เริ่มที่จะ หาอาชีพเสริมนะคะ เพื่อที่จะให้มีรายได้นะคะ ใช้ในครัวเรือนนะคะ การปลูกอ้อยคั้นน้ำนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ของคนที่อยากมีอาชีพเสริมนะคะ ส้มก็จะมาแนะนำเทคนิคนะคะ จากการที่เราทำไปแล้วนะคะ วิธีนี้เราทำไปแล้วแล้วมันได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ก็จะนำคลิปมาแลกเปลี่ยนกับนะคะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ หรือ ผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่กำลัง ฟังแล้วก็ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ดูคลิปของเราในหลายๆคลิปนะคะ หลายๆอาชีพที่เราทำอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวส้มลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ส้มลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ